ผ่านซะ นี่มันผ่านไป3 เดือนแล้วนะคุณยังจับ Night Fairy ไม่ได้สักที เวลามีอะไรเกิดขึ้นประชาชนก็ถามหาแต่ Night Fairy แล้วตำรวจจะเอาหน้าไปไว้ที่ไหน
คนร้ายจับตัวประกันมานานหรือยัง
ประมาณ1 ชั่วโมงครับผม
เอาละเอาละปล่อยตัวประกันยอมมอบตัวซะดีๆตำรวจล้อมไว้หมดแล้ว
ที่ผมให้คุณมาเป็นหัวหน้าทีมสืบสวนในคดีนี้เพราะผมรู้ว่าคุณมีความสามารถพิเศษในการรับรู้ได้ว่า Night Fairy อยู่ที่ไหน
ผู้กองครับ
Night Fairy สวัสดีครับท็อปพลวัฒน์นะครับ ในเรื่องนี้รับบทเป็นผู้กองโทนี่ครับ ผู้กองโทนี่เนี่ยจะเป็น character นะครับจะเป็น ตำรวจหนุ่มไฟแรงครับ คอยตามจับ Night Fairy นะฮะแล้วก็นิสัยส่วนตัวจะเป็นคนที่ เงียบๆครับแล้วก็จะเป็นคนที่เก็บความรู้สึกตัวเองเก่งมาก ภายนอกเนี่ยอาจจะดูแบบเข้มแข็งอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าข้างในที่แท้แล้วเนี่ยลึกๆแล้วเนี่ยจะเป็นคนที่จิตใจอ่อนโยนครับ ความรู้สึกยังไงล่ะครับหนังเรื่องนี้รู้สึกเป็นหนังเรื่องแรกครับเป็นภาพยนตร์เรื่องแรกที่ได้แสดงหนังนะครับแล้วก็รู้สึกตื่นเต้นครับแล้วก็รู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่แบบ ดูยิ่งใหญ่ดูเป็นโปรเจกต์ที่เหมือนโปรเจกต์พันล้านนะครับ คือโอ้โหตอนถ่ายออกมานี่เราก็ไม่รู้ว่าจะถ่ายออกมาเป็นยังไงถ่ายถ่ายไปถ่ายมาฮาทั้งกองนะครับแต่ว่าพอถ่ายออกมาแล้วดู teaser ออกมาแล้วแบบโอ้โหดูเหมือนหนังใหญ่หนังโรงเลยครับรู้สึกตื่นเต้นครับแล้วก็หวังว่าจะมีคนติดตามดูกันเยอะครับ
ถ้าคุณยังจับ Night Fairy ไม่ได้คุณเตรียมตัวกลับไปอยู่ที่เก่าได้เลย
สำหรับฉันแล้ว สิ่งที่เป็นพลังให้กับฉัน นั่นก็คือความปรารถนาของเหล่าชายหนุ่มที่มีในตัวฉันนั่นเอง ผู้กองคะ ช่วยเอาน้ำแข็งมาถูหลังให้หน่อยสิคะ
หยุดนะ Night Fairy คุณมีความผิดฐานแทรกแซงการทำงานของเจ้าหน้าที่ตำรวจ ลองมามอบตัวเดี๋ยวนี้
Night Fairy.